ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้เนาะเราจะมาลองเล่นทีมนะครับผมดาวรุ่งนะครับผมปี 2019 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับผมปะนี่เลยนะครับผมเป็นทีมดาวรุ่งนะที่ น้องทางบ้านก็ส่งมานะครับผมก็ มีประมาณนี้เลยเนาะถือว่าเยอะเลยนะบวก5ทั้งทีมนะครับผม
Wow.
มีนี่เม็ดเลนไนด้วยที่เขาหายากกันนะครับผม บริสิตพวกอะไรงี้เนาะ โอเคโอเดกาอะไรมานี้เนาะก็มาเริ่มมาที่ตัวแรกเลยนะครับผม Vinicius Junior นะครับผม
Okay.
ตัวนี้โก <laughs> จะบอกว่าโกงมากเลยนะครับ ความเร็วจัดมากนะแต่ เวลาเบียดอะไรจะสู้เขาไม่ได้นะแต่ความเร็วสุดจริงๆนะครับผม6ดาวเลยนะเกิดปี 2000 พอดีนะโอ้โหเกิดเท่าผมเลยนะครับผม <laughs> โอเค มาตัวต่อไปนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับผมที่ลุยบอลโลกแล้วก็อยู่ในทีมแมนยูนะครับผมโอเคเนาะก็มีความเร็วอยู่แล้วนะแรดฟอร์ดแต่ ชีวิตจริงไม่ค่อยใช้ท่านะผมพลังการยิงเยอะเพราะว่าแบบชอบยิงเต็มข้อมากกว่านะแรดฟอร์ดเนาะ หาช่องดีมากนะตัวนี้โอเค อีกตัวเป็น K. Mbappe นะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผมโอ้โหลุยบอลโลกแล้วยังไอ้นี่นะแบบได้แชมป์บอลโลกอีกนะเพราะ K. Mbappe ด้วยส่วนหนึ่งเลยนะครับผม
Okay.
มีโอ้โหพลังแฝงความเร็ว speed ต้นจัดมากนะผม รู้กันอยู่แล้วเนาะ K. Mbappe มันโกงขนาดไหนเนาะ โอเคครับ อีกตัวนะเป็นกลางรุกนะครับผมคลายฮาร์วาร์ดหรือใช่น่าจะชื่อคลายฮาร์วาร์ดนี่แหละครับ เล่นหน้าต่ำนะ CM ปีกอะไรประมาณนี้เนาะคือสูง 188 นะครับแต่ว่า stat เหมาะแก่การเป็นกองกลางมากเลยนะผมมี ยิงปั่นด้วยมี playmaker แล้วก็เลี้ยงหลบด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับความเร็วก็มีเลี้ยงบอลควบคุมบอลมีหมดนะครับส่งสั้นโอ้โหสุดยอดจริงอ่านเกมก็เยอะนะครับผมคลายฮาร์วาร์ดตัวนี้นะ อีกตัวเป็น CDM นะครับผมอะไรวอลเวิร์ดเหรอน่าจะอ่านวอลเวิร์ดนะครับผมจริงๆมาเล่น CM นะแต่ว่าปรับไปเล่น CDM ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมตัวที่แบบสูง 182 แต่เล่นในเกมรู้สึกตัวจะหนาๆหน่อยนะ โอเค stat ก็ประมาณนี้นะความเร็วความอึดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะครับผม อีกตัวเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับผมตัวนี้ ดาวรุ่งอาแจ็คนะครับผมอัมสเตอร์ดัมมีเลี้ยงบอลด้วยนะโอ้โห playmaker แต่ตอนนี้ให้เล่นเป็น CDM ไปก่อนนะเพราะไม่มีตัวเล่นแล้วนะ โอเคความอึดก็มีความเร็วก็มีนะผมความเร็ว 78 79 เลยนะเยอะอยู่นะ อ่านเกมก็เยอะนะควบคุมบอลก็เยอะนะครับผมส่งสั้นเยอะอีกนะผมโอเคเลยเนาะ ราคาแฟรงกี้เดยอง 65 ล้านนะ โอเค เต็มตลาดเลยตัวนี้ <laughs> ตัวเป็นแบ็กซ้ายนะผม T.O. เอนันเดสนะครับผมตัวนี้เป็นน้องของลูก้าเอนันเดสที่แบ็กซ้ายที่พี่ที่ได้แชมป์ฝรั่งเศสไปนะ
Okay.
ตัวน้องก็เก่งเหมือนกันนะผมมีความเร็วจัดมาก เป็นแบ็กที่แบบ FP น้อยแต่ว่าความเร็วจัดนี่คือคนก็นิยมใช้กันนะครับตัวนี้ รูปร่างก็ไม่เล็กนะครับผม 184 นี่ถือว่าตัวสูงเลยนะแบ็กสำหรับแบ็กนะครับผม โอเค stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มาที่แบ็กขวากันก่อนเนาะเอาเป็นนี่เลยเนาะฮาคิมี่นะครับผม มีความเร็วมากเลยนะตัวนี้ ความเร็ว 90 เลยนะครับผมบวก 5 นะความเร็ว 90 speed ต้นความอึดมีนะครับผม FP 5 ด้วยนะสูง 181 นี่คือแบบ แบ็กที่เขาแบบพอเอามาใช้ได้นะผมเมื่อทีมเต็มแล้วเนาะ FP น้อยนะตัวนี้ คือ stat ก็โอเคมีเข้าปะทะ 75 นี่ถือว่าโอเคแล้วนะ มีแบบให้ stat เข้าปะทะมันเกิน 75 up นี่ก็แบ็กสำหรับแบ็กนี่โอเคเนาะ โอเค มาที่กองหลังก่อนเลย มันอ่านว่าอะไรนะ มัตเทียเดลิกหรอ หรืออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ก็ตัวนี้นะ โอ้โห สูง 188 อยู่อาแจกนี่แบบ ของจริงนะ ไม่ใช่ว่าแค่ในชีวิตจริงอย่างเดียวนะ ในเกมก็เก่งนะครับผมตัวนี้ มีโหม่งบอลได้ดีด้วยนะ power header นะครับผม ความเร็วก็มีนะ 78 เลยนะ โอเค แข็งแกร่ง 91 โอ้โห นี่มันเป็นดาวรุ่งที่แบบ ตัวท็อปเลยนี่ว่าแบบเก่งเลยนะ โอเค เข้าสกัดโหม่งบอลเข้าปะทะ โอ้โห สุดยอดนะครับผม เดลิกนะ อีกตัวเป็นดาวรุ่งของมาดริดนะครับผม อะไรวอลเลโยนะครับผมตัวนี้ความเร็ว 77 ตัวสูง 184 แต่ในเกมรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ๆหน่อยนะ โอเคนะ พลังก็เข้าสกัดเด่นสุดสไลด์โอเคนะ 84 ถือว่าก็ พอถูๆถ่ายได้นะ ไม่ได้เก่งเกินไปนะตัวนี้เนาะวอลเลโยนะ อีกตัวเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมดอนนารุมม่านะครับผมตัวนี้ เหนียวอยู่แล้วนะดอนนารุมม่าในเกมทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงเลยนะ รับดีมากเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ มีนี่พลังแฝง3อันนี้ก็ออกมาสกัดบอลโยน มีระยะกว้างขึ้นก็แบบเวลาเจอกองหน้าแบบจะ ป้องกันได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ชกบอลได้ดีนะครับผม โอเค stat ก็ประมาณนี้ เนาะ มาตัวสำรองกันบ้างดีกว่านี่จัสตินไคลเวิร์ดลูกของพาทริกไคลเวิร์ดนะครับผมโอ้โห พ่อเป็นกองหน้าลูกเป็นปีกนะ แต่ตัวนี้มีความเร็วด้วยนะโอ้โหแล้วก็มีเลี้ยงบอลเร็วอีกอะไรจะเร็วขนาดนั้นนะครับผม5ดาวอีกต่างหากเนาะ stat ก็เป็นประมาณนี้คือแบบคล่องเลยนะตัวนี้ พอๆกับ Vinicius Junior เลยนะครับผม อีกตัวเป็นกาเบรียลเฮซุสนะครับผมอยู่ แมนซิตี้นะครับผมความเร็ว speed ต้นโอ้โหส่วนมากดาวรุ่งมันจะเน้นตรงความเร็ว speed ต้น แล้วก็มีเลี้ยงบอลผ่านด้วยนะ มี driver มี flair นะครับผม ยืนตำแหน่ง 91 เลยนะ หาช่องดีมากนะครับผม โอเค จบสกอร์ก็เยอะนะ โอเค มาที่กองหน้าอีกตัวนะครับผมแพทริกคูโตเน่นะครับผมตัวนี้ ถือว่าพอเก่งเลยนะครับผมเป็นดาวรุ่งที่แบบขึ้นมานะครับผมจากกองหน้ามิลานนะ โอเค ความเร็วก็มีนะครับผม 80 78 นะ จบสกอร์ก็มีนะยืนตำแหน่งก็โอเคนะครับผมแพทริกคูโตเน่ อีกตัวเป็นฟิลฟอร์เดนนะครับผมตัวนี้มาดริดเอ้ยไม่ใช่มาดริดแมนซิตี้ให้ไปเล่นแบ็กซ้ายนะแต่ว่า stat มันยังไม่ up เนาะ จริงมันเล่นกองกลางนะ มันซินเชนโก้หรือฟิลฟอร์เดนนี่แหละแต่จำได้น่าจะเป็นฟิลฟอร์เดนนะครับตัวนี้เนาะ
Okay.
มี playmaker มีเลี้ยงบอลผ่านด้วยนะโอ้ความเร็วก็พอมีนะ โอเค ประมาณนี้เลยกันเนาะคล่องตัวกับสมดุลนี่เยอะมากเลยนะ88เลยนะ
Wow.
โอเค มาอีกตัวนึง อะไรไบลี่ไม่รู้นะอ่าน <laughs> ไม่รู้จักชื่อครั้งแรกชื่อแรกมันเลยนะ โอเค ตัวนี้ก็ stat ที่แบบจัดมากเลยนะ ความเร็วนี่95 speed ต้น97เลยนะครับผมสุดตัวนี้ มีเลี้ยงบอลผ่านเลี้ยงบอลเร็วยิงไกลโอ้โหตัวนี้เก่งมากเลย stat 85ลองไอ้นี่เลยนะ K. Mbappe เลยนะครับผม โอเค stat คร่าวๆก็เยอะอยู่นะ สูงก็180ไม่เตี้ยนะครับตัวนี้ ตัวเป็นอารีนาดาวรุ่ง บาร์เซโลนานะครับผม ตัวนี้ลองเล่นไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันกากยังไงไม่รู้นะแบบมันไม่ได้เก่งเลย ความเร็วก็มีรู้สึกมันวิ่งช้าๆไงไม่รู้นะครับผม โอเคนะไม่พูดมากนะตัวนี้ อีกตัวเป็นนี่เลยนะครับผมกัปตันอเมริกา คริสเตียนพูลิซิตนะครับผมความเร็ว speed ต้น โอ้โห สุดยอด เป็นปีกขวานี่แบบตัดสายปั่นเลยนะครับผมตัวนี้คล่องตรงคล่องตัวมีบท5ดาวอีกต่างหาก พลังแฝงสองอันนี้เหมาะสมที่จะเป็นปีกมากเลยเนาะ โอเค มีสำรองอีกมีพวกมอลคอมเนาะประมาณนี้เนาะ โอเดกา อันเดอร์อุนเดอร์เนาะ อะไรเจาฟิลิกนะครับผม จอดอนซานโชนะตัวนี้ดาวรุ่งสุดยอดนะ เดี๋ยวเอามาแทนไอ้นี่ดีกว่าอารีนานะ ตัวนี้เก่งมากนะ แล้วก็ไลอันเซซินยองนะครับผม ดาวรุ่งของไอ้นี่ ฟูแลมนะครับผม แล้วก็มิดเลนไนนะแบ็คขวาของ อาร์เซนอลนะครับผม ตัวนี้หายากมากเลย stat ก็ถือว่าเร็วอยู่นะความเร็วมีนะครับผม โอเค ทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดู แท็กติกนักเตะกันก่อนดีกว่านะครับผม ประมาณนี้เลยแท็กติกนักเตะเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมนะครับผม เอาความเร็วเกมเยอะๆเลยนะเพราะแบบรอแบบ หาแทงทะลุช่องอย่างเดียวนะดาวรุ่งมันต้องแบบฟิตๆหน่อยนะ <laughs> โอเคบทบาทนักเตะก็ประตูเป็นกัปตันเลยนะครับผมดอนนารุมม่าเนาะก็เป็นคร่าวๆเป็นประมาณนี้ ยิงฟรีคิกก็มีแค่แรดฟอร์ดที่ยิงดีตัวเดียวนะ81อยู่คนเดียวเลยนะ โอเคก็ยังไงก็ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมป่ะ มาครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ฟูลทีมดาวรุ่งของเรานะจะสู้ได้ไหมนะผมอีกทีมเป็น ฟูลปารีสปี 18+5 นะครับผมปารีสในชีวิตจริงนี่เก่งมากเลยนะแต่ในเกมก็ต้องมาดูกันนะครับผมป่ะ แฟรงกี้เดยอง แรดฟอร์ดหลุด ตักติด เสียดายลูกนี้ เนม่าเหรอเจอเดลิกดิ ชนให้ล่วงเดลิกแข็งจัดตัวนี้ เดยอง แรดฟอร์ด ยิงไกลเต็มข้อไปโอ้โห แรดฟอร์ดนี่มันสายยิงไกลนะผม ต้องลองให้มันยิงบ่อยๆสวยแรดฟอร์ด วางไว้เอ้าไม่ได้ สวยหลุดลูกนี้ เรียบร้อยแรดฟอร์ด1-0นะครับผมจากบาคัสแรดฟอร์ด เห็นไหมหาช่องดีนะแรดฟอร์ด แต่ในตลาดนี่ขายกันเยอะจัดนะครับผมตัวนี้บวก5นะ โอเคแรดฟอร์ดลูกนี้ เกิดมีคนถามนะว่าทำไมต้องใส่ชุดอาแจกนะอาแจกมันเป็นตัวดาวรุ่งนะชั้นดีนะ
Okay.
โอเคน้ำละ1-0นะครับผมมาคาแรดฟอร์ดหาช่องไปลูกนี้ สวยเดยอง เอาที่ดิ เอาเอ็มบัปเป้ สวยดอนรูมา บนนุ่นวินิซิอุสว่าง สวย แรดฟอร์ดวิ่ง สวยไม่ล้ำหน้าลูกนี้เช็คแล้ว ชิปไปโอ้โหชิปอย่างกับเฮ้ย อย่างกับเยี่ยวชิปเมื่อกี้ ร้องไห้เลย แรดฟอร์ด ไม่ทัน พวกดาวรุ่งนี่เวลาเจอกองหลังพวกตัวใหญ่มันจะ ล้มก่อน นะครับผม นี่คายฮาวเวิร์ด ปั่นเลย โอ้โหสวยงามมาล่ามแท้เลยดูตะลึงนะครับผมตัวนี้คายฮาวเวิร์ด ปั่นลูกนี้สวยจัด โอเค2-0แล้วนะครับผม โอ้โหล็อกบาร์ปั่นเลยสวยงามคายฮาวเวิร์ดนะครับผม เอา วินิซิอุส วินิซิอุส วินิซิอุสตัดโอ้โหหลังหัก เฮ้ยยิงเองแม่งโอ้โหเรียบร้อยแบนเน้นๆ3-0นะครับผมโอ้โหขอหยุดเลยออกวะนะ อะไรวะเจอทีมดาวรุ่งเล่นไป3ลูกเลย ออกปะนะ สุดท้ายน่าจะออกนะครับผมออกหรือเปล่า 3-0 สู้เปล่า <laughs> อ้าวออกไปเลยนะครับผมไม่สู้นะ คิดเปลี่ยนแผนไปเปลี่ยนแผนมาไม่สู้ดีกว่า 3-0 ไม่ทัน <laughs> โอเค ก็ นำไปเกมนี้ชนะไป 3-0 นะผมเดี๋ยวเจอกันเกมที่2เลยดีกว่าเนาะเกมนี้เขาออกไปนะ โอเค มาครับผมมาอยู่กันในเกมที่2แล้วนะครับผมเกมแรกชนะไปนะเขาออกเนาะเกมที่2เกมนี้ก็ลองเปลี่ยนนักเตะดูมั่งนะครับ มีหลายตัวเลยต้องลองเล่นหลายๆตัวเนาะ มาจัสติน ไคเวิร์ดล็อกมา เฮ้ยโอ้โหแม่งสไลด์ดักเสียดาย เฮ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ จิ้มไป ฟอร์เวิร์ดบี้ไว้ เอ้าว้าวอีก สวยทีโอ ไปสวนกลับ เฮ้ยโอ้โหใจตาหลังโอ้โหคาเบเคซุสลูกนี้ ตันโอ้โหน่ายิงแต่ทีแรกเสียดาย โอ้โหใจตาหลังหลุดเป็นทุ่งเลย จัสตินไคเวิร์ดคอร์สมาเอาโหติด โดนสวนมาเนี่ย อย่าบอกนั้นแดกเลอร์แซง อ้าวนั่นไงว่าแล้ววาเลโย ไม่ได้เร็วเลยนะมึง <laughs> เหมือนจะมีความเร็วนะแต่ก็ไม่เร็ว โอเคชิ่งมา ไปฮาร์วาร์ดโอ้โหบอลหลุด ไปจัสตินไคเวิร์ด ล็อกมาโอ้โหความคล่องมีอยู่แล้วตัวนี้ กาเบรียลเคซุสหลุด โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าจ่าย สวย โรลองไบลี่ใช่ป่าวะอ่านชื่อมั่ว อ้าวจ่ายทะลุเอ้ยทะลุไม่ใช่หลุดเรียบร้อย <laughs> นำแล้วไคฮาร์เวิร์ดตัวนี้มันเก่งมากเลยนะครับผม โอ้พูดรวมไม่หมดลูกนี้บอลเด้งออกมายิ้มไปเน้นๆเลยนะครับผม1-0แล้ว ไคฮาร์เวิร์ด ไปวาเวิร์ด ออกมาหนึ่งที กาเบรียล จัสตินไคเวิร์ดสวยงาม โอ้โหชาร์จ ถ้าถึงนะเรียบร้อยเลยนะ สวยได้อยู่ ไม่ได้ละ โอ้โหเสียดายลูกเมื่อกี้ ถ้าทะลุไปถึงนะหลุดเรียบร้อยเลยนะ สวยงามแฟรงกี้เดยอง สวย อ้าวโอ้โหติด บนหลุดสวยงามไฮเวิร์ด ล็อกมาปั่นบ้างดีกว่า โอ้โหปั่นไม่ค่อยดีตัวนี้ <laughs> วีเอ้ยไม่ใช่วีล่าไอ้กุลิต ได้อยู่สวยอ้าว ได้อยู่ จะได้อยู่หลายรอบมาก <laughs> ตรงนี้ต้องสวนกลับแล้ว ได้ป่าวะนะ เฮ้ยสวย สวย เฮ้ยไม่ได้ เดยอง ไปจะตินไกเวิร์ด แตะไปเลยโอ้โหหลุดเป็นทุ่งลูกนี้ ล็อกมาหนึ่งที คาเบลเฮซุส ปันโอ้โห ไปลี่ เอ้าโหย้อนหลัง โดนสวนเอา บนหลุดละยูเลียนแดกเลอร์ โอ้โหเปิดฝามงเลย โดนไปเลยลูกนี้หนึ่งลูก ไข่วะนะดิมาเรียนี่ว่า โอ้โหเปิดมาตรงนี้มงเฉยเลย <laughs> เสียดายนะลูกนี้ อุตส่าห์แบบวิ่งบังดีแล้วนะโดนเฉยเลย เปิดมาเนี่ยโอ้โห นิ่งๆเจอตีเสมอแล้วครับผม1-1มาต้องเอาคืน วอลเวิร์ด เดยอง คาเบลเชซุสส่งมา เอ้าโอ้โหช้า เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยโอเคดอนลูม่าเหนียว อ้าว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  อ้าว อ้าว โอ้โห เบียดไม่เข้าดิมาเรียสองลูกแล้ว อะไรวะ เบียดดิมาเรียไม่เข้าโอ้โหไม่น่าแข่งนะมึงเนี่ย <laughs> โอ้โหเสียดายเลยโดนไปสองลูกแล้ว อะไรวะทีโอเบียดดิมาเรียไม่เข้า แล้วบุกเขาตั้งเยอะเจอเขาสวนมานิดเดียวไปเลย ดูลองบาลี่ ล็อกออกมา เฮ้ยคายฮาร์เวิร์ด เฮ้ยโอ้โห โดนสวยอีกแล้วมั้งเนี่ย อ้าวลืมบอลอีก เฮ้ยไม่แพ้นะตอนนี้ โอ้โหชนกันเองตายแล้ว สวนเลยลูกนี้ เอาไม่ถึง เดลิกได้แล้ว เสมอก็ยังดี สวยจัสตินไคเวิร์ด วอลเวิร์ด เฮ้ยโอ้โหไม่นอนสไลด์เลย เรียบร้อยโอ้โหเกมที่2แพ้ มันแพ้ได้ไงวะลูก <laughs> ไม่น่าแพ้นะครับผม ก็โอเคเนาะเกมนี้ก็จบไปนะแพ้2-1นะครับผมชนะเกมแพ้เกมนะโอเคก็ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับสามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ได้นะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม